สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาชมรายการในช่องสวนพอดีวิถีเกษตรนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมานำเสนอเมนูตามฤดูกาลนะครับ เราจะแกงไข่มดแดงนะครับ ไข่มดแดงตัวนี้นะครับ ไข่มดแดงมีผักหวานป่า ที่เก็บมาจากสวนนะครับ ไข่มดแดงก็มาจากสวน แล้วก็จะมีเห็ดลมหรือเห็ดบดนะครับ ตัวนี้ก็คือวัตถุดิบในการที่จะทำแกงไข่มดแดงในสูตรของสวนพอดี ต่อไปก็เราก็จะพูดถึงเครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงเนี่ย สิ่งแรกเลยก็คือเราจะมีหอมแดงนะครับ หอมแดงประมาณ 6-7 หัวนะครับ ทุบล้างนะครับ ทุบนะครับ ล้างแล้วก็ทุบให้ดีนะครับ ตัวนี้ทุบให้แตกมันจะให้กลิ่นแล้วก็ ให้ความหวานนะครับ แล้วก็จะมีพริกนะครับ การแกงไข่มดแดงเนี่ยที่สำคัญก็คือพริกนะครับพริกพยายามอย่าตำนะครับ ถ้าเกิดตำเนี่ย มันจะทำให้แกงไข่มดแดงเนี่ยเผ็ด เผ็ดแล้วมันจะทานไม่อร่อยนะครับ ไข่มดแดง ก็คือเราจะใช้วิธีการหักนะครับ เราใช้พริกแห้งแล้วก็จะหัก ไข่มดแดงนะครับ ไข่มดแดงแล้วก็แย่มาจากสวนตัวไข่มดแดงเนี่ย เราต้องเหลือตัวมดไว้บ้างนะครับ เพราะว่าถ้าก็เกิดเราเอาตัวมดออกไปหมด เหลือแต่ไข่เนี่ย มันจะไม่มีรสเปรี้ยวนะครับ มันจะไม่อร่อย แล้วก็ส่วนที่เหลือก็เป็นเครื่องปรุงครับ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลาปลาร้าแล้วก็ ผงชูรสนะครับ ตัวนี้จะเป็นผงชูรส ใครไม่อยากใส่ผงชูรสใครไม่ทานผงชูรสก็ไม่ต้องใส่นะครับ ปรุงให้รสชาติอร่อยก็พอ เดี๋ยวพูดถึงเห็ดลมก่อน เห็ดลมนี่ ไอ้ตัวนี้มันเป็นเห็ดที่เรา อัดเชื้อใส่ขอนนะครับ อัดเชื้อใส่ขอนแล้วก็เขาเกิดเองตามธรรมชาตินะครับเพราะคือเราอัดแล้วเรามาเก็บไว้ในเรือนเพาะชำมันจะเกิดเองตามธรรมชาติ นะครับ ถึงเวลามันก็เกิดเองนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องเทศเพื่อให้ความหอม ก็จะมีใบแมงลักนะครับ ตัวนี้เป็นใบแมงลัก เอาสัก3ยอดก็พอนะครับ หลังจากเราเตรียมอุปกรณ์เสร็จเราก็จะไป ต้มน้ำตั้งไฟ ในวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะใส่หอมแดงลงไปก่อนนะครับ เราต้มน้ำประมาณ1ถ้วยนะครับ ต้มน้ำน้ำเดือดแล้วร้อนแล้ว เราจะใส่หอมแดงลงไปก่อนนะครับ ตัวนี้เราต้องใส่หอมแดงเพื่อให้หอมแดงสุกแล้วก็ จะมีความหวานของหอมแดงด้วยนะครับ จากนั้นเราก็ จะเติม จะใส่ตัวเห็ดลมลงไปนะครับ เพราะว่าเห็ดลมเนี่ยจะสุกช้าหน่อย นะครับ เราใส่เห็ดลมลงไป จากนั้นก็ตามด้วยพริกตามด้วยเครื่องปรุงปรุงให้อร่อยนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยพริกตามด้วยเครื่องปรุงแล้วค่อย ให้มันเดือดก่อนให้สิ่งเหล่านี้สุกไปก่อน เราค่อยใส่ ไข่มดแดงลงไป ครับเมื่อทุกอย่างสุกแล้วเดือดแล้วนะครับสุกเรียบร้อยนะครับทั้งเห็ดลมทั้ง หอมแดงนะครับจากนั้นเราก็จะเติมไข่มดแดงลงไปนะครับ ไข่มดแดงเนี่ยเราจะใช้ประมาณ2ขีดนะครับกับน้ำ1ถ้วยนะครับ ก็ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปอย่าเพิ่งคนนะครับอย่าเพิ่งคนถ้าเกิดเราคนเลยเนี่ยไข่มดแดงจะแตกนะครับ จะแตกแล้วก็กระจาย คือมันจะ ถ้าไข่ยังไม่สุกเนี่ยมันจะแตกง่ายนะครับจากนั้นเราก็เติมผักหวานแล้วก็แมงลักลงไป นะครับ เติมลงไปเลยแล้วก็ใช้ช้อนคน อย่าคนนานนะครับ ผักหวานเนี่ยเอาแค่สะดุ้งสะดุ้งก็พอนะครับมันจะหวานจะมัน รสชาติมันจะดีนะครับ แล้วก็ชิมนะครับจากนั้นเราก็ชิม โอเคเติมน้ำปลานิดหน่อยนะครับ แค่นี้ก็ยกลงได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูหน้าตากัน นี่ก็เสร็จแล้วนะครับนี่ก็คือหน้าตาของการแกงไข่มดแดงสูตรสวนพอดีนะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้ ผักหวานเนี่ยยังสดๆนะครับหวานๆมันๆแล้วก็มีกลิ่นเฉพาะตัวเป็นกลิ่นหอมๆนะครับ มีหอมแดง นะครับ มีไข่มดแดง ลักษณะนี้เลยนะครับ นี่ก็เป็นสูตรง่ายๆนะครับสูตรง่ายๆในการ อยู่ในสวนการพึ่งพาตนเองหลักของการพึ่งพาตนเองพวกนี้คือ วัตถุดิบต่างๆเนี่ย เราหาจากสวนนะครับ ตัวนี้จะอร่อยมากนะครับ นี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับที่เราภูมิใจที่จะนำเสนอในวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ